อ่าสวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ สุขุสุคนเด้อค่ะเด้อที่เขาติดตามรับชมช่อง YouTube นางน้อยชาแนลมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการออกกำลังกายค่ะ อันนี้น้องเคยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เพิ่นสิออกกำลังกาย เพิ่นออกกำลังกายทุกแรงค่ะ คุณอ้นคุณน่ะเพิ่นโซแปดแพ็คพู
สวัสดีคร
เห็นับ่คะเพิ่นอือฟิต
บ วันนี้สิมาเล่นลูกกลิ้งนะครับเด้อ
ฟิตเนสมันปิดเด้อค่ะปกติเพิ่นสิเล่นอยู่ฟิตเนสทุกมื้อ
แม่นครับ ก็เลยได้มาเล่นอยู่เฮือนเอาครับ
มาเล่นอยู่เฮือนลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อความแข็งแกร่งของเพิ่นรองแชมป์ฮูลาฮูป
ถือว่าออกกำลังกายนะครับเด้อ อันนี้ก็ ลูกกลิ้งนะครับเด้อลูกกลิ้งนี่
ของจังหวัดสกลนครได้นี่เพิ่นเคยได้ล่ารางวัล เจ็ดพัน บาท
มาเลยครับเด้อมาเล่นน้ำกันเด้อครับออกกำลังกายน้ำกัน
เล่นอยู่สามชั่วโมง มามาออกกำลังกายนะเพื่อนเด้อ
บ่ได้ถือว่าโซ่ครับอันนี้ถือมาเชิญชวนออกกำลังกาย
เห็นบ่ เออถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
เด้อสุขภาพดีบ่มีขายครับอยากได้ต้องออกกำลังกาย
ถูกต้องครับ ถูกต้องเลยครับ
วันนี้ผมสิเริ่มเลยเด้อครับเด้อ
เอาเอาเชิญ
เป็นกำลังใจครับเด้อเอาเริ่ม
เชิญค่ะปรบมือเอาหนึ่งเบิ่งความแข็งแกร่งของเพื่อนสอง
โอ้
สามเอาเลยได้อครับ
สอง
เด้อบานี้
สี
สี่
่
ห้า
ห้า
โอ
หก้ เจ็ด
ผู้ข้านี่ย่านได้ดึงไปทางหน้าถอยหลังบ่คืนอยู่
แปด
ปู้
เก้า
แข็งแกร่งอีหลีอยากเบิ่งหน้าเมียเด้เนาะเนาะเป็นคนแนวใด
สิบงามครับงามเมียผมอะสี่
เออเมียเพิ่น เมียเพิ่นงาม
เอ็ด
อย่าหัวอย่าหัวเดี๋ยวมาสิเมื่อยปู้แข็งแกร่งอีหลีพี่อ้น
สอง สาม
สุดยอดสุดยอดค่ะ
สี
โทษแล้ว
่
เอ
ห้า
อมาเด้อค่ะเด้อออกกำลังกายน้ำเดียวตอนแลง
หก เจ็ด
หลังเลิกงานโอ้
แปด
โอ้
เก้ายี่สิบ
เริ่มเสียงค่อยลงค่อยลง
เอ็ด
ยี่สิบสอง
สองสาม
เอาหอนหอดสามสิบ่เด้ออ้น
สี ห้าหก
สามสิบเด้ออ้นเด้อ
เจ็ดแปด
อู้แข็งแกร่งอีหลีพี่น้อง
เก้า
แข็งแกร่งอีหลีอู้
สามสิบฮะ
เอาปรบมือสวดๆเลยเพื่อน
วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อครับเด้อขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีคร
เอา อ่ะ อืม อั่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเบิ่งความแข็งแกร่งของเพิ่นปู้ออกคู่มือค่ะสิบแปดแพ็คปูดบ่
บ
<laughs> ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามรับชมช่องนางน้อยชาแนลฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังกด subscribe กดสู้ๆสุดแนวให้แน่เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ